สวัสดีครับมาพบกับJAKKREE Channel เช่นเดิมเช่นเคยนะครับคลิปนี้JAKREEจะมา รีวิวการถอดโคมไฟหน้านะครับผมเพราะว่ามี FC นะครับสอบถามเข้ามาอยากให้ผมทำการรีวิวการถอดโคมไฟหน้าเพราะว่าผมจะเปลี่ยนก้านมือเบรกซ้ายขวาแล้วก็ประกับคันเร่งด้วยนะครับมันต้องได้ถอดโคมไฟหน้าออกนะครับฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวการถอดให้ดูนะครับผมแบบละเอียดเลยนะครับผมในช่วงต้นเนี้ยผมต้องขออภัยด้วยนะว่าเสียงมันไม่ค่อยได้ยินนะครับผมก็เลยต้องมาบันทึกแยกอีกต่างหากนะครับผม ก็อุปกรณ์ที่ต้องได้เตรียมนะครับก็หลักๆก็ใช้แค่ไขควงนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ใช้ไขควงหัวแฉกนะครับผมหมุนน็อตตัวข้างหน้านี้ออกนะครับผม ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละครับถ้าใครมีไขควงหัวแฉกที่ปลายมันเป็นหัวแม่เหล็กนะครับผมก็ สามารถใช้ได้เลยนะครับผมแต่อันเนี้ยผมไม่มีปลายแม่เหล็กนะครับผมเวลาเราหมุนออกน็อตมันจะไม่ติดออกมานะครับผมมันจะเกิดปัญหาก็คือ ถอนออกมานะครับน็อตตัวข้างในนี้นะครับมันร่วงลงไปข้างในเลยนะครับผม ร่วงลงไปมันจะมาตกอยู่ข้าง อยู่ใน body รถนะครับมันไม่ตกลงข้างล่างนะมันจะค้างอยู่ใน body ของรถนะฮะ กว่าเราจะรื้อเอาน็อตที่มันตกลงไปออกมาได้ก็ต้องได้รื้ออกล่างหมดเลย <laughs> มันจะยุ่งยากนะครับผมฉะนั้นนะครับผมก็จะมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าใครมีกาวอะไรก็ได้นะครับกาวน้ำอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ผมจะใช้กาวปลาเก็นนิดนึงนะครับผม เพื่อให้น็อตมันติดออกมานะครับผมหรือใครไม่มีกาวอะไรเลยก็ใช้ข้าวก็ได้นะครับผม ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรได้หมดนะครับผม ทำไงก็ได้ให้น็อตมันติดออกมานะอันนี้ผมก็จะขันเลยนะครับ พอหมุนออกมาแล้วนะครับแล้วก็นี่เห็นไหม มันก็จะติดปลายออกมาเลยนะครับผม ถ้าใครไม่ติดกาวนะมันจะร่วงลงไปข้างในเลยนะครับผม เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ ต่อมาเราก็มาที่ด้านข้างของรถนะครับผมจะมีซ้ายขวานะครับผมหมุนทีละข้างนะครับผมก็จะเจออีก2ตัวนะ ตัวนี้1ตัว ข้างบนนี่1ตัวนะครับผมก็หมุนออกได้เลย สองตัวนี้คือสลับกันได้นะครับผม ต่อไปเราก็ไปหมุนข้างซ้ายนะครับข้างขวานะครับ พอเราหมุนด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาเสร็จแล้วนะครับก็จะมาหมุนข้างหน้ารถนะครับด้านหน้าของเรานะครับนี่อีก3ตัว1 2 3นะครับ3ตัวนะครับก็ทำการหมุนได้เลย น็อตตัวกลางนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ ก็จะมีตัวบ่านิดนึงนิดนึงนะครับผม แล้วก็น็อตตัวนี้จะยาวที่สุดนะครับ ความยาว ถ้าเทียบกับน็อตตรงข้างเรากลัวว่ามันจะไปสลับกันไม่ได้นะครับ ดูความยาว แตกต่างกันนะครับผมอันนี้น็อตที่อยู่ด้านข้างนะครับผม แต่ตัวนี้ตัวยาวมันจะอยู่จุดนี้ครับ 2 ตัว ฉะนั้นเราก็กองแยกไว้นะครับผม อันไหนด้านข้าง อันไหนด้านซ้าย อันไหนด้านหน้า อันไหนด้านหลังนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะทำการหมุนน็อตครบทุกจุดแล้วนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการงัดแล้วนะฮะ อันนี้เราต้องเบามือนิดนึงนะครับผม ผมจะเริ่มจากตรงรูกระจกตรงนี้เลยนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆงัดแบบนี้นะครับ ให้มัน อ้ามานิดนึงนะครับ ใครมีบัตร ATM อะไรพวกนี้ครับ สามารถ เนี่ยเหมือนเราแกะขอบ แกะมือถือครับ แต่ของผมจะค่อยๆงัดเอานะครับ ผมจะไม่ใช้บัตรนะ แล้วแต่ใครถนัดยังไงนะครับผม โอเค หลุดแล้วนะครับผม เนี่ย กล้องไปดู เราค่อย งัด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 ไปนะครับ แล้วก็ขยับสองข้างอย่างนี้นะครับ เขย่านะ เพื่อให้มันหลุดนะครับผม แล้วก็จะมีล็อกตัวล่างนี้อีกนะครับ ตอนที่ผมแกะด้านบนนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาพยายามงัดตัวข้างล่างออกด้วยนะครับ มันจะทำให้ออกง่ายนะ ไล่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 ไปมันก็จะหลุดแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนเอาโคมหน้ากากไฟหน้านี้ออกก่อนนะครับ ก่อนเอาออกเดี๋ยวผมจะ ยัดเอาผ้ามาลองตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ เอาข้างล่างนี้นะครับผม ให้มันพ้นออกมาก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้ว นะครับเหตุผลที่เราต้องเอาผ้ารองนะ เดี๋ยวขอบตัวนี้ครับเหลี่ยมๆพวกนี้มันจะมาโดนตรงนี้ทำให้สีเราถลอกได้ ที่เหลือเราก็ปลดสายไฟนะครับ การปลดก็ไม่ยากนะ เห็นไหม มีแค่คลิปตัวนี้ก็ดึงออกได้เลย นี่ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ ถอดโคมไฟหน้าออกนะครับผม ส่วนโคมนะครับ ตัว ชิ้นส่วนนี้นะครับ ชิ้นส่วนนี้ไม่ยากเลย ชิ้นนี้ไม่ยากนะครับผมเราจะถอดยังไง สังเกตจะมีน็อต2ตัวนะครับ1 2นะครับ ก็หมุนออกได้เลย มันจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนประกับคันเร่งนะครับปลอกแฮนด์แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์นะครับผม ใครที่จะเปลี่ยนเฉพาะมือเบรกมือคลัตช์นะขออภัยนะใครจะเปลี่ยนมือเบรกซ้ายขวานะครับผมก็ไม่ต้องได้ถอดตัวข้างหลังก็ได้นะครับผมมันสามารถถอดออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนประกับคันเร่งด้วยก็ถอดตัวนี้นะครับ ได้ตบ หลุดแล้วนะครับผมนี่ เสร็จแล้วขอวางไว้ก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นน็อตสีขาวนะครับ ตัวข้างหลังไม่จำเป็นต้องถอดสายก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับการถอดหน้ากากนะครับโคมไฟหน้าออกนะครับเพื่อจะทำการ เปลี่ยนมือเบรกซ้ายขวานะครับแล้วก็ ปลอกคันเร่งนะครับซ้ายขวา สังเกตคันนี้นะเป็นล็อตล่าสุดนะครับเขามีการแก้ไขมาให้แล้วนะครับเนี่ยสายมันจะถูกแยกมาเป็น2ฝั่งแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นล็อตแรกเนี่ยมันจะไขว้กันนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะมีเสียงนะครับผม ที่เขาทาจระบีไว้แบบนี้ครับ <laughs> มันเป็นจุดที่มันสัมผัสกันนะครับผม กันสายเบรกมันจะถลอกได้นะครับผมเขาก็เลยทาจระบีให้มันลื่นนะครับ สำหรับรถใครที่ใช้มานานๆก็แนะนำให้ช่างเขารื้อนะครับรื้อแล้วก็ทาจระบีให้ด้วยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ถ้าใครจะถอดมือเบรกนะครับก็ไม่ยากนะใช้ประแจเบอร์10หรือว่าตัวทีเบอร์10ก็ได้หมุนออกนะครับไม่ยากจุดนี้นะครับหมุนออกได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรื้อนะครับ ขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวผมจะประกอบคืนแล้วนะครับผม เราก็เริ่มจากด้านในก่อนนะครับ นำตัวนี้นะครับผมนี่ ใส่ให้ถูกรู ซ้ายขวา ปึ๊บ พอใส่ถูกรูแล้วนะครับก็ ขันน็อตได้เลย โคมไฟหน้านะครับผม ก็ให้ทำการต่อปลั๊กก่อนนะครับ บางคนใส่ไปแล้วลืมต่อปลั๊กนะครับผม ต่อปลั๊กแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะครับผม ตอนที่เราเอาออกนะครับเราจะเอาข้างล่างออกก่อนใช่ไหม ฉะนั้น อันนี้ออกหลังเราก็ต้องเอาข้างบนใส่ก่อนนะครับผม ใส่ให้มันพ้นก้านเบรกด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆดันข้างล่างเข้านะครับ ดันเข้าอย่างนี้เลย นี่ เข้าแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยขยับจัดทรงจัดระเบียบนะครับให้มันเข้าถูกร่องถูกรอยเขานะครับผม เห็นสายตัวนี้ไหมครับ สายคันเร่งนะครับผม ถ้ามันประกอบไม่เข้านะครับแปลว่าสายตัวนี้มันไม่ได้อยู่ร่องนี้นะครับมันอยู่แถวแถวบริเวณนี้นะครับ ให้สังเกตดูด้วยบางคนโอ้ยปิดยังไงก็ไม่เข้าปิดยังไงไม่เข้าก็มันติดคันเร่งตัวนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามันมีสายไฟอะไรร่วงลงมาแล้วก็ดันเข้าไปนะครับผมไม่งั้นมันจะปิดไม่ได้นะครับ ตอนเราปิดนะครับก็พยายามปิดข้างบนก่อนก็ได้นะครับผม แค่ดันอย่างนี้เองนะครับผม นี่ ตอนนี้เราก็ได้ดันข้างบนให้มันติดสนิทกันแล้วนะครับ แล้วก็มา เช็คดูนะครับว่ามันมีรอยอ้าอะไรไหมนะครับไม่มีนะ ตอนนี้มันติดสนิทแล้วนะครับแล้วก็ มาไล่ข้างล่างต่อนะครับ ไล่ปิดข้างล่างให้มันติดนะครับ ข้างล่างติดแล้วนะครับมาดูข้างขวากันบ้าง โอเค ตอนนี้ ประกบเรียบร้อยนะครับก็ทำการ หมุนน็อตคืนนะครับผม เริ่มจากหน้าก่อนนะครับผมน็อตตัวที่เรายาวนะครับที่เราใช้กาวงอกนะครับ นี่เลยครับขอประกอบด้านข้างต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการ ประกอบนะครับผมถอดประกอบโคมไฟหน้านะครับเพื่อจะเปลี่ยนพวกก้านเบรกซ้ายขวาแล้วก็ประกับคันเร่งนะครับผม ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ